ไอ้ภาพที่คนส่วนใหญ่ชอบมาคิดว่าโอ้คนพวกนี้เนี่ยแค่มีโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งนะไปนั่งคาเฟ่แล้วเราก็สามารถหาตังค์ได้แล้วอะชีวิตจริงมันไม่ได้ตรงตามนั้นเอาจริงๆเลยนะเป็นนักลงทุน full time นะมันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อมากคืออย่างสาย investor ถ้าเราเลือกลงทุนในหุ้นแล้วก็ถือระยะยาวนะสิ่งที่เราต้องทำมีอะไรบ้างอะอย่างแรกเลยเราต้องรู้จักบริษัทนั้นเราต้องวิเคราะห์ธุรกิจของบริษัทนั้นอย่างที่2เราก็ต้องอ่านงบการเงินอันที่3เราก็ต้องรู้จักผู้บริหารนะเป็นคนดีไหมเก่งไหมมีธรรมาภิบาลหรือเปล่าสุจริตไหมอ่ะนะอันที่4เป็นไปได้ก็ต้องแบบได้รู้จัก สินค้าของบริษัทได้ลองทดสอบลองใช้ดูว่าคือถ้าเราเองเป็นลูกค้าเนี่ยเรารู้สึกประทับใจอยากที่จะใช้เขาไปได้ระยะยาวหรือเปล่าคือแค่ 3-4 อย่างนี้ฟังดูมันก็ไม่สนุกแล้วอะอย่างงบการเงินน่ะเดี๋ยวมันก็ออกมาละทุกๆ3เดือนแล้วก็มาดูว่าแล้วมันเป็นยังไงวะแนวโน้มมันดีขึ้นไหมรายได้โตไหมกำไรโตไหมมันมีอะไรที่จะมา disrupt ตัวธุรกิจอีกหรือเปล่าแล้วทิศทางมันจะไปยังไงผู้บริหารเคยพูดอะไรไว้เนี่ยตกลงทำหรือเปล่ามันก็จะวนๆซ้ำๆมันจะดูน่าเบื่อ ทีนี้ถ้ามาเป็นฝั่งสายเทรดเดอร์เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำอ่ะมันก็จะซ้ำๆเหมือนกันเราอาจจะต้องดูกราฟแล้วเราก็ต้องทำการบ้านหุ้นเข้าตรงนี้แล้วเราเตรียมแผนที่จะไปออกตรงไหนช่วงตลาดปิดเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะทำการบ้านหุ้นกันแหละว่าเฮ้ยมีหุ้นตัวไหนที่มี volume เยอะไหมอะไรเป็น top gainer top loser มีอะไรที่มันจะกลับตัวไหมพอตลาดเปิดเนี่ยเขาจะได้ใส่ action เข้ามาได้ถูก กิจกรรมที่มันน่าเบื่อตรงนั้นเนี่ยมันก็แลกมากับการที่เราจะได้ในบางสิ่งเราก็มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นไปส่งลูกไปโรงเรียนเราก็ไม่ต้องรีบร้อนขับรถไปทำงานต่อใช่ไหมรับลูกกลับมาแล้วก็มีเวลาที่จะเล่นอยู่กับลูกได้ดังนั้นคีย์จริงๆเนี่ยมันไม่ได้ว่าอาชีพอะไรมันดีที่สุดหรอกมันอยู่ที่ว่าเราอ่ะชอบแบบไหนแล้วเราถนัดกับอะไรเรา สนุกแล้วก็สะดวกกับการที่อยู่กับที่อ่านงบการเงินอ่านข้อมูลบริษัทอ่านแนวโน้มธุรกิจอะไรแบบนี้ซึ่งเราทำงานที่ไหนก็ได้อันนี้เราถนัดแบบนี้มากกว่า เริ่มต้นจากอะไรลงทุนในตอนพาร์ทไทม์เนี่ยให้ได้ก่อนนะครับสิ่งที่ดีสำหรับการที่เรายังมีงานประจำอยู่เนี่ยก็คือเรายังมีกระแสเงินสดอยู่จริงๆกิจกรรมมันเหมือนกันแหละไม่ว่าจะตอนพาร์ทไทม์หรือ full time เพียงแต่ว่า full time มันก็จะมีเวลาในการทำมากขึ้นแต่เราก็ต้องบังคับตัวเราเองให้ได้คือถ้าเราสามารถที่จะสร้างกระแสเงินสดมันให้มากกว่าเงินเดือนได้เนี่ยสัก 2-3 เท่านะต่อเนื่องกันเนี่ยสักประมาณ2ปีอ่ะอันนี้พี่ก็ว่ามันก็น่าจะ safe แล้วล่ะในการที่เราจะออกมาเคล็ดลับสุดท้ายนะก่อนที่จะออกมาจากการทำงานประจำนะพอเรามาเป็นนักลงทุน full time หรือเรามาเป็นเจ้าของกิจการนะการกู้มันทำได้ยากเพราะฉะนั้นก่อนออกมาเนี่ยก็หาบัตรเครดิตอยากได้ใบไหนนะก็ทำให้มันเต็มที่แต่ก็อย่าใช้เงินเกินตัวแล้วก็ถ้าจะซื้อบ้านซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราก็เตรียมหาดูเอาไว้ก่อนกู้ให้ผ่านทำเรื่องให้เรียบร้อยแล้วเราค่อยลาออกก็ถ้ายังมีคำถามอะไรสงสัยก็ถามได้ฝากเข้ามาเม้นเข้ามาในช่องของพี่ได้เลย